อ่ะสบายดีมาทุกคนก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเน,นะาะวังวาคือสิบดีดออกแล้วนะพี่น้องเนาะเมื่อกี้มันดีดออกเนาะมาเมื่อสิพาพี่น้องเบอร์สองยูทูบของเฮาเนาะชิบะพี่น้องเบอร์สองยูทูบก็จะเปิดไลน์แท็บเลยทีเดียวเน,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 นาะปิดออกแท็บหนึ่งก็ได้เนาะยิงอะไรแท็บหนึ่งเนาะ ว่าเพิ่นดิดออกลเลยเลยยังโอ้ยังอยู่เนาะอ่ะมายาวกันต่อวันนี้ยังเริ่มกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเริ่มกดติดตามเนาะมาสองห่าเนาะยนี่คือสองห่าคนติดตามบ่มีเลยจะเริ่มกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อทานได้ก็ดีเนาะ,ะเริ่มกดติดตามเนาะสิพาพี่น้องไปเบิง่ง ออก็เลยหนึ่นาทีเนาะยังโดนอยู่พี่น้องก็พี่น้องเบิไง f เฟซบุ๊กเนาะเบิไง f เฟซบุ๊กทางใดสนมสนใจเนาะอยากเห็ดเพลงกะหมายเลขโทรศัพท์กะ0ู0ย์สองศูนเแปด้าอหพี่น้องด้วห้าเก้าดเก้าองหกเก้าศูนเนาะนี่แหละตาม เขาจะเอาไว้ยึดสูงโพดเนาะเอาไว้ยึดสูงโพดกันยับจนลงมาเลยต้ตมๆขนาดนี้เนาะ,ะมาเด้อพี่น้องเอด้อทำอะไรอยากเห็ดลำเห็ดเพลงกะเสริมได้เนาะติดต่อมาทางพวกเราตามเบอร์ที่หายไปนะพี่นอ้องเนาะตามเบอร์ที่หายไปขอบอกขอบใจพี่นอ้องทุกมองทุกบอลติกระให้เกียรติติดตามครับสม้ม มาจุกคนเลยพี่น,นอ้องเด้อจะได้ก็ตามพี่น้องไอ้เนาะเอากับบันทึกหน้าจอไปเบง่งไปเรือ่อยๆเนาะฮก็สองนาทีกับกันหายมากกระโดนอยู่ได้เพี่งเน,อนอะเห็ดยากก่อางกระจนเหลวเนาะ คือหูภาพที่ที่เขาเก็บไว้เนาะนาจอเดสต็อปเขาจะมีซ้ำนีแ่แหละอันนี้คือโปรแกรมคิวเบดเนาะให้เพลงและโปรแกรมเราเปิดัน FL Studio เนาะนี่ก็โปรแกรมที่ว่าไลฟ์สดนะครับเพาะเพาท่านเคยิีดเนาะและบ้บโโหสลินจังไดยเนาะอลไลๆอย่างขอก็มีไว้ ส่งาหนพี่น้อเนาะน,นี่คือวีเพลย์วีเพลย์วีเพลย์ที่เขาเติมวันเขาจะเขาเบินเงินหน่อมือหัเขาเติม ที่เขาสุระบ,บุปได้ปะนี่เขาบุกเลยเนาะงล้ก,กดบึกเนาะ เธอ,อยู่นัหนพี่น้องเนาะนธองคือเขาไม่ได้นะอ่เอาและพี่น้อง,นนองอเานะะเาะเมื่อกี้จะมาจนขาดหายไปเนาะ นี่ตัวที่หนึ่งนี่ตัวนี้มันเงินสะสมของเห่าเนาะเดี๋ยวหกพันตัวนี้ซูนกรีบตัวนี้มันเงินเติมใส่เนาะอ่ะมาเบิ่งตัวที่สองพี่น้องเนาะยังโดนอยู่เบิ้ลตัวที่สองพี่น้องเนาะตัวที่สองเลยแเราจะเคลียร์หน้าจอกันเนาะตัวที่สอง บัตรถือเนาะบัตรถือตัวทางเข้าแลยเพียงเนาะถือทางเข้านาะกดบังดีๆพี่น้องเนาะอาจจะจะถือแล้วเนาะ ลองข่าวบ้างจะเพิ่มรหัสใส่บอตรที่ข่าวตัวใดถือก็ไ้ เขาได้แล้วพี่น้องเนาะนมันว่มีเงินจะเก,กีบเนาะว่าไม่มจะเก,ก็บ <c oughs> มันจเติมใส่เนาะอ้าวการให้เบิรงกกันที่มัดสำเนียงอะไพี่น้องเนาะอ่ะมาเคลียร์พื้นที่ตัวน,นี้ก่อนมาเคลียร์พื้นที่พี่น้นองตัวนี้ก่อนอ้เปิดไใบลายแถบซเซลล์เกินเนาะเปิดไใบลายแถบซเซลล์เกินกวาดเบื้ามันจะยังมีเก่าบ่ เมดแล้วคันปลาวางสิ็จแสดงว่าเมดแล้วพี่น้องเนาะเอาคือเมด่สุนันเลยด้อพี่น้องเด้วยแล้วพี่น้องท่านใดอยากเขามาติดตามวดแอปเขาเขามาติดตามได้เนาะนี่คือวดแอป,ปของเขาเนาะนี่คือวัดแอพของเขานี่ของความที่